สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง flukeky entertainment นะฮะ แล้ววันนี้นะครับ แอดมินจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับ สิบ อันดับมหาเศรษฐีของไทยปี สองพันยี่สิบ นะครับ จัดอันดับโดย เท็ด Source Team นะครับ แล้วใน สิบ อันดับนี้มีใครกันบ้างไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ นะครับ ก็คือ คุณชูชาติเพชรอำไพและคุณดาวนภาเพชรอำไพนะครับ บริษัทเมืองไทยแคปิตอล มูลค่าทรัพย์สินนะครับอยู่ที่ สองจุดหกห้า พันล้านเหรียญนะครับ หรือเป็นเงิน แปดจุดหกหก หมื่นล้านบาทครับ ต่อมาที่อันดับที่ เก้า นะครับก็คือ คุณวานิชชัยวันนะครับ บริษัทไทยประกันชีวิต มูลค่าทรัพย์สินเนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปด พันล้านเหรียญนะครับ หรือเป็นเงิน เก้าจุดหนึ่งห้า หมื่นล้านบาทครับ ต่อมาที่อันดับที่ แปด นะครับก็คือตระกูลโอสถานุเคราะห์นะครับ บริษัทโอสถสภานะครับ มูลค่าทรัพย์สินเนี่ยอยู่ที่ สามพัน ล้านเหรียญนะครับ หรือเป็นเงิน เก้าจุดแปด หมื่นล้านบาทนะครับ ต่อมาที่อันดับที่ เจ็ด นะครับก็คือคุณประจักษ์ตั้งคารวะคุณนะครับ บริษัท ที โอ เอ ซึ่งมีมูลค่าทรัพย์สินเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง พันล้านเหรียญนะครับ หรือเป็นเงิน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง แสนล้านบาทนะครับ ต่อมาที่อันดับที่ หก นะครับก็คือคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาบริษัท King Power นะฮะ ซึ่งมีมูลค่าทรัพย์สินเนี่ยอยู่ที่ สามจุดแปด พันล้านเหรียญ หรือเป็นเงิน หนึ่งจุดสองสี่ แสนล้านบาทมาต่อกันที่อันดับที่ ห้า นะครับ ก็คือคุณสารัตน์รัตนาวดีนะครับ บริษัทกัน Energy Development นะครับ ซึ่งมีมูลค่าทรัพย์สินเนี่ยอยู่ที่ หกจุดแปด พันล้านเหรียญนะครับ หรือเป็นเงิน สองจุดสองสอง แสนล้านบาทนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่ สี่ นะครับ ก็คือตระกูลจิราธิวัฒน์นะครับ บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลนะครับ มีมูลค่าทรัพย์สินเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดห้า พันล้านเหรียญนะครับ หรือเป็นเงิน สามจุดหนึ่ง แสนล้านบาทนะครับต่อมาที่อันดับที่ สาม นะครับ ก็คือคุณเจริญสิริวัฒนภักดีนะครับ บริษัทไทยเบฟเวอเรจซึ่งมีมูลค่าทรัพย์สินเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า หมื่นล้านเหรียญนะครับ หรือเป็นเงิน สามจุดสี่สาม แสนล้านบาทนะครับ ต่อมาที่อันดับที่ สอง ครับ นั่นก็คือคุณเฉลิมอยู่วิทยานะครับ ซึ่งมีมูลค่าทรัพย์สินเนี่ยอยู่ที่ สองจุดศูนย์สอง หมื่นล้านเหรียญ หรือเป็นเงิน หกจุดหก แสนล้านบาทนะครับ แล้วมาต่อกันที่อันดับหนึ่งนะครับ พี่น้องเจียรวนนท์นะครับ ซึ่งครองอันดับหนึ่งของไทยมาโดยตลอดนะครับ บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ มูลค่าทรัพย์สินเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสาม หมื่นล้านเหรียญนะครับ หรือเป็นเงิน แปดจุดเก้าสอง แสนล้านบาทและนี่ก็คือ สิบ อันดับมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบ นะครับ ท่านผู้ชมเห็นว่าเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ และสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ